ลิงฝูงหนึ่งมีจำนวนไม่น้อย พวกมันอาศัยอยู่ในป่าใกล้ๆกับหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านก็ไม่ได้เคยสนใจอะไรกับพวกมัน วันหนึ่งมีพ่อค้าเข้ามาที่หมู่บ้าน และบอกกับชาวบ้านว่า เขามาเพื่อที่จะรับซื้อลิงเหล่านี้ เขาประกาศว่า เขาจะรับซื้อลิงที่ราคาตัวละ 5,000 บาท ชาวบ้านพากันคิดว่า พ่อค้าคนนี้ต้องเป็นคนบ้าแน่ๆ คนปกติที่ไหนจะมาซื้อลิงป่าตัวหนึ่งตั้ง 5,000 บาท ซื้อไปเพื่ออะไร แต่ก็มีใครบางคนไปจับลิงมา แล้วก็นำไปขายให้กับพ่อค้า เขาได้เงิน 5,000 บาทนั้นจริงๆ ข่าวนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนพากันเข้าไปในป่าเพื่อจับลิง แล้วก็ขายได้ตัวละ 5,000 บาทจริงๆ เวลาผ่านไป 3-4 วัน พ่อค้าประกาศว่า เขาจะรับซื้อลิงที่ราคาตัวละ 10,000 บาท ชาวบ้านทิ้งงานประจำแห่กันเข้าป่าไปหาจับลิงที่ยังมีเหลือ พวกเขาขายลิงที่จับมาได้ในราคาตัวละ 10,000 บาทจริงๆ หลังจากนั้นพ่อค้าก็ประกาศว่า จะรับซื้อลิงที่ราคาตัวละ 50,000 บาท ชาวบ้านแทบไม่เป็นอันกินอันนอน พวกเขาตามหาจับลิงกันคนละ5ตัว7ตัว ซึ่งเป็นลิงที่เหลือทั้งหมดในป่า และก็ขายได้ในราคาตัวละ 50,000 บาทจริง หลังจากนั้นชาวบ้านรออย่างใจจดใจจ่อสำหรับการประกาศรับซื้อลิงในครั้งต่อไป ซึ่งตอนนั้น ลิงที่เคยมีอยู่ชุกชุมหายากแล้ว เพราะลิงทั้งฝูงตกอยู่ในกรงขังของพ่อค้าแปลกหน้าคนนั้นหมดแล้ว และแล้วพ่อค้าก็ประกาศกับชาวบ้านว่า เขาจะกลับไปบ้านสัก1 สัปดาห์ และเมื่อเขากลับมาเขาจะรับซื้อลิงในราคาใหม่ตัวละ 100,000 บาท เขาสั่งให้ลูกจ้างดูแลลิงที่เขาซื้อมาทั้งหมด ลูกจ้างมีเพียงคนเดียว ต้องดูแลลิงทั้งหมดในกรง และพ่อค้าก็กลับบ้านไป ชาวบ้านรู้สึกเสียดายมากที่ไม่มีลิงให้จับขายอีก เพราะถ้าจับได้คราวนี้จะขายได้ในราคาตัวละ100,000 บาท แต่ลิงทั้งป่าถูกจับไปจนหมดแล้ว ระหว่างนั้นเอง ลูกจ้างของพ่อค้าที่มีหน้าที่เฝ้าเลี้ยงดูลิง แอบไปบอกกับชาวบ้านบางคนว่า เขาจะแอบขายลิงบางตัวที่ถูกขังอยู่ให้ก็แล้วกัน จะขายให้ในราคาตัวละ 70,000 บาท ข่าวนี้ถึงแม้ว่าลูกน้องของพ่อค้าจะแอบบอกกับชาวบ้านเพียงไม่กี่คน แต่ข่าวก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วดุจไฟไหม้ป่า จากการที่พ่อค้าจะซื้อลิงที่ราคาตัวละ100,000 บาทในครั้งต่อไป ซึ่งคิดดูง่ายๆแล้ว ถ้าซื้อลิงจากลูกน้องของพ่อค้าตัวละ 70,000 บาท พอพ่อค้ากลับมาเอาลิงกลับไปขายตัวละแสน ก็จะมีกำไรถึง 30,000 บาทสำหรับลิงหนึ่งตัว หลังจากนั้นชาวบ้านทยอยไปที่กรงขังลิง ลูกจ้างขายลิงทั้งหมดตัวละ 70,000 บาท คนรวยในหมู่บ้านซื้อลิงไว้เป็นจำนวนมาก คนไม่มีเงินคนจนก็ไปหยิบยืมเงินจากผู้ที่มีเงินให้กู้เพื่อซื้อลิงมาเลี้ยงไว้ ชาวบ้านซื้อมาแล้วก็เลี้ยงดูแลลิงของพวกเขาอย่างดี และรอเวลาให้พ่อค้ากลับมา แต่ไม่มีใครกลับมา หลายวันเข้าชาวบ้านกลับไปตามหาลูกจ้าง แต่ลูกจ้างเลี้ยงลิงก็หายไปแล้วเช่นกัน ชาวบ้านจึงเริ่มรู้ว่า พวกเขาซื้อลิงไว้ตัวละ 70,000 บาท ซึ่งไม่สามารถจะเอาไปขายใครได้อีกแล้ว ธุรกิจการซื้อขายต้นไม้สีสันแปลกๆกล้วยด่างหรืออะไรที่มันแปลกๆรวมไปถึงการลงทุนที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณเถอะครับ อะไรที่เราแห่ทำตามๆกันไปโดยไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้ไม่มีเหตุผลรองรับอาจจะไม่ต่างกับเรื่องการรับซื้อลิง ยิ่งเชื่อมากยิ่งเจ็บมาก